เอาอ่าสวัสดีครับ พี่น้องชาวเฟซชาวไลน์ชาว YouTube พาพี่น้องมาเบิงหมอนกระแตแวดครับ นี่หมอนกระแตแวดนะครับ ได้มาแต่
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราเออโอ้หายากนะครับ
เป็น
พัดแต่เกิดมาหกสิบกว่าปีนี่ผมฮอดแต่เห็นเป็นครั้งแรกนะครับ
โอ้อืม
นี่คือหมอนกระแตแวดนะครับ
มันบ่ได้ง่ายๆเด้กระแตแวะ
เออ หาบ่ได้ง่ายๆเด้ครับพี่น้อง
เออบ้านเฮาแฮงบ่มีนกกระแต
เออนี่ผู้เพิ่นได้มาครับ
เออ
นี่ครับสองคน
เออให้เพิ่น
เออสองคนเพิ่นผัวเมียคู่นี้หมันหมันนกกระแตโอ้ยหมันหมอน
เออ เพิ่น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 โศกเพิ่นหมานว่าหันกันอ่าโศกเขา
เฮ้ย ได้พลอยมานำว่านั่นได้พลอยดิบมาพร้อม
นะครับ เอ่อพอพอได้
พลอยบ่ได้ต้ม
กระแตแวด
กระแตแวดมาไว้หมอนกระแตแวดมาไว้เฮือน มีคนเอาพลอยดิบมาให้บาทนี่
เออ
ข้อยบ่ทันได้เจรไน
พลอยพลอยดิบนะครับ
บ่ทันได้ต้มได้นี่มันคือพลอยแท้ๆบ่ทันได้ต้มยังดิบๆอยู่นี่
นี่ครับ นี่
เออ
เอามาให้
เออ
เอามาให้ฟรีเด้ครับ
เออ
ก็ถือว่าเป็นเป็นโชคนะครับ
ต่อไปเขาสิเอาเงินมาให้นี่
ยุ นี่ครับ ต่อไปอาจจะถือรางวัลที่หนึ่งก็ได้นะครับ
โอ้ยถ้าฝันเกี่ยวนี่ซื้อโลด
เหลี่ยมเหลี่ยมบ่เฮ้ยพลอยดิบนี่
นี่ครับนี่ครับ โอ้พลอย
พลอยดิบนี่มันเหลี่ยม
นี่พลอยดิบนะครับ
เหลี่ยมเบิดสู่ข้าง เบิ่งข้างใดก็เหลี่ยม
พลอยดิบนะครับ
โอ้สมชื่อว่ามันเป็นพลอยเนี่ย
เป็นเพชรเป็นพลอย
อยู่ข้างในนี่เป็นพระครับ
เออ เฮาเฮาทุบบ่แตกบ่นี่อ่ะ
บ่แม่นพลอย มีทั้งพระทั้งพลอยครับ
บ่ค้อนตอกตะปูทุบลงลง
ทั้งพลอยทั้งพระ
แล้วที่ข้อยเคาะก็บ่